เรื่องของครอบฟันนะครับ มีครอบฟันสามารถจัดฟันได้ไหมนะครับ
อ๋อทำทำได้ปกติอะครับผมนะฮะยกเว้นครอบฟันมันไม่ดีอย่างเงี้ยก็คงต้องเปลี่ยนครอบฟันให้ดีก่อนแล้วค่อยจัด
หรือฟันบางซี่ถ้าเกิดจะต้องครอบนะครับควรครอบก่อนหรือครอบหลังจัดดี
ถ้าไม่จำเป็นจริงน่าจะจะครอบหลังจากจัดนะครับ
หลังจัดนะครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันจะทำได้ได้ตำแหน่งได้สวยกว่าเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ระหว่างจัดมันเครื่องมือมันหลุดหลุดได้ยากกว่า
เพราะฉะนั้นก่อนจัดก็อาจจะถ้าจำเป็นต้องครอบจริงก็อาจจะใส่เป็นครอบชั่วคราว
ใช่ครับหรือไม่ก็อุดอุดอุดเป็นสี่เหมือนฟันไว้นะผมนะครับผมจะง่ายกว่า
แล้วก็เรื่องนึงจะรู้เรื่องอายุเท่าไหร่ควรที่จะมาปรึกษาจัดฟันได้
ก็ประมาณสิบสองเฉลี่ย
สิบสองนะครับ
นะครับ อายุที่ดีที่สุดในคือสิบสองถึงสิบหกปีอะครับคือดีที่สุดในช่วงชีวิตของเราแล้วที่จะจัดฟัน ครับนะครับผม
แล้วก็ต่อไปก็อยากจะถามเกี่ยวเรื่องของถอนฟันคุดนะครับว่า
ครับ
ถอนฟันการจัดฟันเนี่ยสามารถดึงฟันคุดเนี่ยมาได้ไหม
อ๋อทำทำได้ครับแต่เราจะในกรณีที่ที่จำเป็นนะครับเพราะว่าพวกนี้มันใช้เวลาจัดนานนานกว่าปกติเยอะพอสมควร ครับผมนะฮะหมอจะเลือกในกรณีที่ที่จำเป็นจริงๆที่จะดึงให้
อ๋อแต่ถ้าเกิดโดยทั่วไปก็ถ้าเกิดมีฟันคุดก็เอาออกก่อน
นะครับผม ใช่ครับผม
เลยก็ดีกว่า
ผม
แล้วก็ สามารถย้ายคลินิกจัดฟันได้ไหมครับ
ก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะไม่ทุกกรณีนะครับน้อยอาจจะเป็นน้อยเคสที่ที่จะทำได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเทคนิคการจัดฟันจะไม่เหมือนกันนะครับเครื่องมืออาจจะคนละขนาดคนละไซส์อย่างเงี้ยครับผม
อย่างที่หมอบอลเคยลงไว้ว่าควรจะมี criteria อย่างเช่นอาจจะต้องมีเป็นใบส่งตัวนะครับมีประวัติการรักษาอันเก่านะครับ
ใช่ครับผม ครับ
มีข้อมูลมาให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เอามาปรึกษากันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ